สวัสดีครับ พบกับผม Ngein_Chaiwat นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดหัว
หัวเข่า
โอ้โห ชงอะไรวะเนี่ย ในช่องของผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวผมเอง แล้วก็จะมีรายการ Athlete Talk เป็นรายการพูดคุยเกี่ยวกับนักกีฬา เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่ชื่นชอบในกีฬาเหมือนกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นใครใน EP แรกสำหรับรายการ Athlete Talk ฝากถึงสปอนเซอร์ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากางเกงในถุงเท้ารองเท้า แม้แต่ไม้จิ้มฟันผมก็รับรีวิวเข้ามานะครับ เข้ามาเลย สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าไม่มีใครกดไลค์ก็เลิก
คุยกับใคร คุยกับใคร
มีรายการ
ทำไมต้องซ้อมก่อนมีสติหน่อยดิ
อันนี้ไม่ได้กดเหรอ กดแล้วพอแล้ว
อีกรอบนี้
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
ทำไปเล่นดิทำไปเล่น ทำไปเล่น
<laughs> ฝากถึงสำหรับสปอนเซอร์ที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้
อย่าลืม
ช่องกับผมด้วยครับ ตอนนี้ช่องกับผมยังไม่มีโฆษณาเข้า
ยังไม่มีเฮีย
<laughs> ยังไม่มีเหี้ยเลยครับได้
พูดได้ไหม ไม่มีเฮียอะไรเลย
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
จบแค่นี้แหละ